ละครนิดหนึ่งอ่ะ
เข้ามา
สวัสดีค่ะทุกคน
อ่ะ
นิดนึง
Live แล้วเหรอคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ดิฉันพูดอะไรก่อน Live ไม่รู้เมื่อกี้
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ We are สี่
สวัสดีครับ ซีโพ
ซีโพดำ
โพธิ์ดำอู้ตายแล้วแนะนำตัวได้แบบ
ดาม
ไม่ใช่ศิลปินอินเตอร์อะไรครับ
เออ
ครับผมสีโพธิ์ดำนั่นแหละครับ
พวกเราสี่โพธิ์ดำนะคะ
ครับ วันนี้ก็มากัน3คนนะครับ ผมโดมจารุวัฒน์ครับ
แก้มวิชญานีค่ะ
ตั้มวราวุธครับ
ครับ
กันนภัทรไปไหนคะ
ติดงานอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับ
อ่า
ซึ่งการไปญี่ปุ่นครั้งนี้เนี่ยต้องทำให้เราได้พูดถึงเขาในการที่บอกว่าติดภารกิจประมาณ10 รอบแล้ววันนี้
ใช
ครั่บผม ก็ถามว่าเกิดความอิจฉาไหมหนักมากจริงๆนะครับผมแต่ไม่เป็นไรครับ
ใช่
วันนี้พวกเรามาเป็นตัวแทนมีข่าวดีมาบอก
ถูกต้องครับ
เออ
ครับผมในเรื่องของอะไรก่อนดีวะพี่เยอะแยะไปหมดเลย
เอาเพลงก่อน
เพลงก่อน วันนี้เราปล่อยซิงเกิลให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับผมชื่อเพลงว่าเรา
ถือด้วยนะคะคุณ
เพลินๆเลยอะเมื่อกี้เนี้ย
คุณ
เพลินๆเลยโทษที
<laughs> มานี่มา
เพลินๆเลยก็มีซิงเกิลนะครับ ชื่อเพลงว่าเราเป็นเพลงที่พวกเราสี่โพธิ์ดำครับผมแต่งขึ้นมาเองไม่ว่าจะเป็นเนื้อร้องทำนอง เพลงนี้เราแต่งกันมาเมื่อตั้งแต่ 2 ปีที่แล้ว
ใช่
ถามว่าทำไมถึงแต่งเพลงนี้ก็คือเราอยากให้ทุกคนได้เห็นในมุมของพวกเราที่เป็นมิตรภาพกัน กว่าจะมาเป็นมิตรภาพกันอ่ะ คืออาจจะเป็นเพราะโชคชะตาหรือว่าพรหมลิขิตต่าง ๆ ที่ทำให้เรานั้นหนึ่งเลยเราชอบร้องเพลงเหมือนกัน รักในเสียงเพลงเหมือนกัน แล้ววันหนึ่งก็ได้ มีเวทีที่ใฝ่ฝันเหมือนกัน มาประกวดเดอะสตาร์แล้วก็มาเจอกัน จริงๆมันน่าจะหยุดแค่นั้นก็ได้อะแต่อะไรไม่รู้นำพาให้เรามา
อืม
ทำงานและผูกพันเพิ่มขึ้นไปอีก
ทำรายการเป็นสี่โพธิ์ดำมาทำคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยต่าง
เอาจริงๆนะพี่รู้สึกหนึ่งอย่างที่มันทำให้เราได้เจอกันก็คือความสามารถที่พวกเรามีนี่แหละ
ๆ ตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นเนี่ย
เฮ้ย พี่ไม่อันนี้เราว่าทุกคนรู้สึกเหมือนกันคือเพราะว่าทุกคนอะมีความตั้งใจและมีความสามารถในสิ่งที่มันผสมกันได้
<laughs> ครับ ไม่แต่ แต่จริงๆเราก็มองว่าหลายคนก็มีความสามารถมากแต่ของเรามันเป็นอะไรที่รู้สึกว่ามันลงตัวแล้วมันไม่ได้แค่การทำงานมันเป็นความผูกพันของเคมีนิสัยใจคอ
เออ เออ
หรือว่าการพูดคุยอ่ะ
ทำทำนานแล้วมันคลิกกันน่ะรู้จังหวะ
อะไรอย่างเงี้ย
ใช
ซึ่งกันและกันอะไรเงี้ยซึ่งเราไม่รู้หรอกว่ามันเกิดจากอะไรแต่
่
อืม
ว่าเราก็อยากจะขอบคุณผ่านเพลงนี้แหละครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้พวกเราสีโพธิ์ดำมาตลอดด้วยครับผม
ไม่ใช่แค่พวกเรานะจริงๆก็คือทุกคนคุณผู้ชมทุกคนที่รักในสีโพธิ์ดำอ่ะ
ไปแทนตัวเองได้
ใช่
คือเราได้มาเจอกันได้มามอบความสุขให้กันเนี้ยมันก็คือสิ่งสิ่งหนึ่งที่มันเกิดมาได้ยังไงก็ไม่รู้มันคือพรหมลิขิตมันมหัศจรรย์มากๆก็เลยเกิดเพลงนี้ชื่อเพลงว่าเรา
อืม ค่ะ
ขึ้นมาให้คุณได้ฟังกัน
ก็วันนี้ก็ปล่อยวันแรกด้วยค่ะ
อืม
ครับพี่โดมฝากรหัสดาวน์โหลดหน่อยครับ
ครับ ดาวน์โหลดได้เลยครับที่ดอกจัน1235009แล้วกดโทรออกหรือว่า iTunes ก็ได้ KKBOX ก็ได้ครับ
ซึ่งไอจูนกับ KKBOX หรืออะไรเงี้ยจะเริ่มปล่อยวันที่7ตุลา
7 ตุลาคมไปโหลดกันได้แต่ว่าช่วงนี้ก็ใครอยากฟังก็โทรไปขอที่คลื่นวิทยุได้นะครับหรือว่าดาวน์โหลดได้ที่รหัสดอกจันนี่แหละ
ใช่ ใช่
ครับผม
ค่ะก็ ส่วนเรื่องเพลงเราก็ได้
ผ่านพ้นกันไป
บอกไปแล้วเมื่อสักครู่
ครับผม
เรามาต่อกันเลยนะคะที่
ในเรื่องของ
งานเราเยอะค่ะ
อุ๊ย
อุ้ย
ขอโทษที่เราไม่ได้ทำอะไรกันนะครับผมแต่ว่ามันเป็นงานจริงๆนะครับ
ไม่งานเราเยอะในที่นี้คืองานสี่โพธิ์ดำที่กลับ
ครับ
ใช่
มาอีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือรายการ
ครับ
ครับ
สี่โพธิ์ดำการละครนะ
ผม
คะกลับมาอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ
We will come back เดี๋ยว
วันที่3ตุลานี้แล้วนะคะกลับมาเทปแรกเลยนะคะ2ทุ่มทางช่องวัน2ทุ่มตรงเลยนะคะทุกวันจันทร์เจอกับพวกเราแน่นอนสี่โพธิ์ดำการละครค่ะ
ครับยังไม่ได้หายไปไหน
ใช่ครับไม่ได้ไปไหน
ครับเราไปปรับปรุงให้มันสนุกมากขึ้น
ใช
นะครับเพื่อคุณผู้ช่มจะได้มีความสุขและบอกเลยว่ารอบนี้คือดี ต้องติดตามจริง
จริง คือคุณจะได้แบบว่าเข้มข้นมากับเรื่องการละครอ่ะและการละครเองก็มีเรื่องเพลงเข้ามาใส่ให้มันเข้มข้นขึ้นไปอีกด้วย
ๆใช่
คุณจะได้ฟังเพลงแบบเพราะๆแล้วก็ฮารับรองว่าได้มีความสุขแน่นอนครับผม
ถูกต้องค่ะ
ครับและอีกสิ่งหนึ่งที่ยิ่งใหญ่พี่โดมพูดดีกว่า
อีกสิ่งหนึ่งไม่พูดถึงไม่ได้
วู้
ใหญ่กว่าขนาดตัวของพี่
เพราะว่า ถูก
อะไรบอกไป
เนี่ย
คอนเสิร์ตสี่โพธิ์ดำตอน
เออ
Black Magic
Black Magic
ครับ
มนต์ดำปิดปี
มนต์ดำปิดปี
หลังจาก
ชื่อคอนเสิร์ตดีใช่ไหมหือพร้อมกัน
ดีพอหือพร้อมกันเลยอ่ะทุก
ถามความเห็น
พี่
คนหือ
หน่อยครับหือจังหวะ
ดีใจมากเออ
ทำไมครับ
แรกนั่นคืออะไร
หือคืออะไร
อันนี้พี่อยากรู้จริงๆทำไมต้อง
เออคือตกใจว่า
ปิดปีปิดปีมันคือความเข้มข้นมันคือความที่แบบบอกเลยว่ามันคือมันดำแบบดำดำดำอย่าง
ปิดปี มันไม่ใช่แค่มนต์ดำเฉย
ครับ
นี้เข้มข้นสุด
ดี
ๆดำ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 อย่างนี้เลย
ตอนแรกมันเหมือนจะอินเตอร์ไหมชื่อ
ๆใช่ เออ
จริงๆแล้ว
Black Magic
จริงๆในชื่อมีความหลากหลายนะ
อืม
มันมีความอินเตอร์อยู่มันมีความแบบน่าสนใจอยู่
มีความลึกลับ
แล้วพอปิดปีมาปั๊บมันมีความน่ารัก
มีความ
ใช่ตาม
สนุกสนาน
ทุกอย่างเข้มข้นแต่พอใส่ปิดปี
character ด้วย
soft ลงทันที
อ่
ใช
soft ในที่นี้
า
่
คือมีความละมุนเกิดขึ้น
เออ
นี่ฉันช่วยเต็มที่
ดีมาก
ดีตรงนี้
ทำดีมาก
ตบมือดังอยู่คนเดียวด้วย
เพราะฉะนั้นคุณจะได้เจอกับทุกรสชาตินี้แหละครับในคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับกำลังจะผ่านไป3ปีที่เราทำคอนเสิร์ตด้วยกัน
ครับ ครั้ง
ค่ะครั้ง
ในสี่โพธิ์ดำ
แรกที่ประสบความ
แรก
ครั้งแรกนะครับก็ต่อยอดเป็นรายการแล้วเรารู้สึกว่าคิดถึงบรรยากาศการทำคอนเสิร์ต
สำเร็จไป
อืม
แน่นอนว่าคุณผู้ชมก็คิดถึงเพราะเขาก็บ่นมาบ่อยอยากดูคอนเสิร์ตอยาก
อืม
อยากดูสดๆ
เห็นบ้างก็เลยนี่แหละกลายเป็นคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับใครที่อยากจะดูนะครับ19 20 พฤศจิกายนนี้เจอกันแน่นอนนะครับที่ GMM Live House ชั้น
GMM Live House
8 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับแล้วก็ซื้อบัตรได้เลยพรุ่งนี้เป็นวันแรกนะครับทาง
เริ่มจองบัตรแล้วนะ
Thai Ticket Major 2 รอบต้องรีบไปจองนะจ๊ะ
สองรอบเท่านั้นนะจ๊ะ ครับ
นี่คือข่าวสารและงานที่เราบอกว่ามี
ครับผม ส่วนสัพเพเหระของเรานะครับ
แล้วแล้วใช่แต่ว่างานอื่นๆเราก็รับค่ะ
ใช
รับยั่งรับอยู่ นะครับ
ติดต่อมาได้ทางเราเปิดหน้า
ทับ
IG เรามีเบอร์โชว์เป็นชื่อ
เรามีเบอร์ลงมาไว้นะครับ
IG ของคุณค่ะ
ทางเราไม่ได้ร้องเพลงเก่งอย่างเดียวเราขายงานเก่งกันด้วยตรงนี้นะครับ
ขายงานเก่งไม่พอขายของเก่ง
เรื่องดีๆครับผม
ขายของเก่งทำให้ทุกอย่างนะครับผม
ค่ะ
ครับ
ขอย้อนถามเรื่องเพลงนิดนึงค่ะซิงเกิลเราเห็นว่าแต่งเองอะไรด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้แต่ละคนช่วยยังไงบ้างเอ่ย
ช่วยรวมหัวกันเลยล่ะค่ะตอนแต่ง
ทุกอย่างคือเรามีคอนเซปต์ก่อนอย่างที่บอกคอนเซปต์อย่างที่ผมเล่าไปแล้วเราก็มานั่งกันพี่การได้ถือกีตาร์ตัวหนึ่งนะ
อืม
อืม
ครับผมแล้วก็
ช่วยกันเริ่มคิดเมโลดี้ก่อนแล้วใส่เนื้อเพลงลงไปก็
ช่วยกันแต่ง ใช่
ใช่
ทีนี้
คือ มันมานั่งเกลากันเองเลยค่ะคือท่อนนี้คิดมาใช่ไหมแล้วแบบเอ๊ะคำนี้ยังอย่างนี้นะอย่างนี้นะเออช่วยกัน
ครับ เออผมว่าคำนี้ดีแล้วทุกคนก็ต้องลงมติกันว่า
ใช่
สุดท้ายแล้วเอาแบบไหนดีใคร
ใช่
เป็นมติกลุ่ม
ชอบแบบนี้ใครไม่ชอบแบบนี้เฮ้ยอะไรยังไงก็หา
คือ ค่อนข้างจะเป็น เอกฉันท์กันอะว่า
ใช่
อันนี้แหละคือเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งที่พวกเราแบบคิดแล้วว่าอันนี้ใช่
อันนี้โอเค
แล้วเพลงนี้แปลกนะเวลาเรารู้สึกว่ามันต้องร้องแบบ
เราชอบ
สี่คนน่ะรู้สึกป่ะ
อยู่ด้วยกัน
โอ
อยู่ด้วยกันแล้ว
้
จริงจริง
มันรู้สึกว่ามีพลัง
คือถ้าร้อง
หมู่มวลน่ะ
คนเดียวไม่มีทางได้แล้วหรือว่าร้องอะแค่ขนาดร้องสามคนเรายังรู้สึกว่าเฮ้ยมัน
หมู่มวลน่ะ
มันไม่ครบ
ต้องสี่คนมันไม่ครบยังไงก็ไม่ได้
มันขาดอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ใช่
ครับผมแต่สำหรับคนอื่นที่จะเอาไปร้อง
ก็ร้องได้
นะครับหมู่มวลเลยร้องกับเพื่อนๆร้องอะไรเงี้ยมันจะ
ได้
ใช่ร้อง
ได้ feel มากเพราะเพลงเนื้อเพล่งมันแบบว่ามันมาเพื่อมิตรภาพความรัก
ใช
ใช่ใช่ครับ
อะไรอย่างนี้อยู่แล้วอะครับ
แล้วจังหวะเพลงล่ะคะ
ถ้าจะร้องคนเดียวคุณก็จะเก่งเกินไป
เออ
<laughs>
จังหวะเพลงล่ะเป็นช้าๆสนุกสนานหรือยังไง
เป็นมีเดียม
เป็น medium ครับแล้วก็เป็นเพลงแบบเป็นป๊อปร็อกนะครับ
เป็นมีเดียมครับ ใช่
แล้วก็ใส่ความแบบว่าเครื่องสายเครื่องเป่าอารมณ์
มีเครื่องสาย
stadium pop rock ได้
อืม
ครับผม
เครื่องเป่าก็จะมีพวกขลุ่ยปี่พาทย์
ไม่เป่าขนาดนั้น
ไม่มี
เป็นเครื่องทองเหลืองมากกว่า
เอาเครื่องทองเหลือง
เนาะ เออเป็นทรัมเป็ตเป็นทรอมโบนอย่างเงี้ย
เดี๋ยว
เออใครเป่าล่ะเออ
หันคนไหนหันไปเท่าไหร่พี่แก้มหันมาตาปักมาอย่างนี้เลยดีจริงๆ
ปรับตึงตึงโบท็อก
จริงๆ เอา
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 เอาเราอุตส่าห์ไม่พูดเอา
อย่างนี้ก็ได้เหรอเอา
ฮะ
เออเนี่ยเงียบตึงจริง
อืม
มีอะไรอีกไหมครับ
อืมถามถึงเรื่องรายการนิดนึงค่ะว่าช่วงที่หายไปเงี้ยมีคนถามว่าเออไม่เห็นไปไหนกันมาอะไรยังไง
เราก็ยังอยู่ด้วยกัน
ๆยังอยู
อยู่อ่ยู่
นะ
เราก็มีงานอื่นๆที่ก็มีงานเดี่ยวของ
ครับอยู่
ใช
แต่ละคนด้วย
แล้ว
่
พูดเหมือนแบบ
ก็มาเจอกันสี่คนด้วย
พูดเหมือนเป็น girl group มีงานของงานเดี่ยว
มีแบบเดบิวต์เดี่ยวเป็นแบบ
โอ้เดบิวต์
ใช
ว่างานแบบ
เดี่ยว
่แต่ว่าทางเรา
โปรเจกต์เหรอ
อย่าลืม
ก็ประชุมกันอยู่
โปรเจกต์
อย่าลืมใช่แต่ประชุมเรื่อยๆแต่อย่าลืมว่าเราเป็นศิลปินค่ะเรามีงานกันอยู่แล้ว
เรื่อยๆนะ ใช
ไม่แต่ว่าอย่า
่
แต่แค่ว่าเออสี่โพธิ์ดำ
งเท ปจะออกตุลาอย่างเงี้ยเราถ่ายในสิงหานะ
ถ่ายใช่ใช่
ใช
เพราะนั้นคือช่วงที่
่
อยู่ตลอด
หายไปเราไม่ได้หายไปเลยเราก็ไปทำรายการเพื่อจะออกมา
ประชุมทำกันบ้านเอาแบบไหนดีหาทางที่ทำให้คนเ
ใช่ใช่ครับ
อืม
ต็มที่สนุก
คืออาจจะไม่ได้เห็นหน้าเบื้องหน้าใช่ไหมคะแต่
แต่เบื้องหลังเราทำงานกันตลอดใช่ครับ
แต่เบื้องหลังยังคงทำงานอยู่ใช่ครับ keep working
อืม มันจะตลกสนุกขึ้นขนาดไหนเอ่ย
ผมว่า มันแปลกใหม่ขึ้นในบางอย่างอย่างเช่นในละครเนี่ยมันจะมีความเป็น musical มากขึ้น
อืม
มีเพลงเข้ามาสอดแทรกและทุกอย่างเป็นธีม อย่างอาทิตย์นี้มันเป็นเรื่องของความอกหัก เพลงก็จะเต็มไปด้วยเพลงอกหัก
อืม
ละครก็จะเกี่ยวกับเรื่องอกหักทีนี้ รายการเราเป็นรายการบวกอกหักยังไงให้ positive อกหักยังไงให้แบบ
ให้คนดูยังรู้สึกยิ้มได้ขำได้อะไรเงี้ย
มีกำลังใจ อกหักแต่เรามีกำลังใจหรืออะไรอย่างเงี้ยเราจะมีธีมในการพูดคุยเล่นละครและร้องเพลงอันนี้ก็จะเป็นความพิเศษที่กลับมาครั้งนี้อยากเอาให้คุณผู้ชมได้
อืม
รู้สึกไปตามเราตลอดทั้งรายการเท่านั้น
ค่ะ
ใช่ครับ
เองครับ
ไปเอาดีทางด้านเล่นตลกกันแล้วไหมคะตอนนี้
จริงๆเราทำได้ดีเหรอครับ
เราเป็นนักร้องไง
เอาจริงๆยังไงยังไงยังไงแล้วว่าเรายังรู้สึกว่าการเป็นศิลปินอะถ้าเราทำได้สุดทุกๆทางแก้มว่าคนก็จะเชื่อว่าเราทำได้
อืม
ตลก แต่ว่าอันนี้มันเป็นการ entertain ให้คนดูมีความสุขมากกว่า เราอาจจะไม่เราไม่สามารถสู้พี่ๆตลกตัวจริงได้หรอกค่ะแต่ว่า
ใช
อืม
เรา
่
ทำทั้งสองทางที่เรา ทำได้อย่างเต็มที่
คือตอนนี้เรามาในถึงจุดว่าทำอะไรก็ได้ให้คนดูมีความสุขแล้วอะหมายถึงว่า
ใช่
ไม่ได้มาเราไม่ได้เป็นตลก
ใช่
เราไม่ได้จะตั้งใจมาแสดงตลก
อืม
ที่เราทำคือหนึ่งที่เรามีอาวุธที่เรามีคือเราร้องเพลงได้แล้วเราเป็นคนสนุกสนานอารมณ์ดี
ก็มาผสมกันเนาะ
เราก็อยาก ผสมกันตรงนี้แค่นั้นเองแล้วก็ได้รับบทบาทอะไรมาเราก็เต็มที่
อืม
อืม
ใช่
โฟกัสเราอย่างเดียวคือคนดูมีความสุขแค่นั้นเอง
ใช่ค่ะ
ใช่
ครับ
ขัดกับตั้มไหมคะตั้มดูเป็นคนนิ่ง
จริงๆครับปกติก็นั่งสมาธิตลอดเลยจริง
เป็นคนนิ่งนั่งสมาธิตาตุ่มด้านหมดแล้วครับช่วย
นั่งนิ่ง
ๆเดี๋ยว
น้องด้วย
นั่งสมาธิใช่ไหม
ครับผม
ๆอะไรนะคะ
ตาตุ่มด้านหมดแล้วครับช่วยน้องด้วย
ใช่นั่งสมาธิใช่ไหมหรือว่าอะไร
พูดได้ใช่ไหม
<laughs>
ๆเออ
เออ
ถามถึงคอนเสิร์ตบ้างว่าเหมือนเราทำมาหลายครั้งแล้วครั้งนี้มันจะแบบมีอะไรแบบไอเดียใหม่ๆอะไรยังไงบ้าง
ครับ
โอ้ใหม่สดเสมอ
เอ่ย
เอาจริงๆชื่อตอนมันก็ใหม่แล้วนะ
ใช่เพราะเราไม่เคยเห็นสี่โพธิ์ดำมาไล่มนต์แบบว่า black magic กันในรายการ
ไม่เคยมีความเป็นแม่มดพ่อมดนะ
อ่าใช่ไม่เคยทำแน่ๆ
เอาเนี้ยหนึ่ง
มัน
นะครับ
ใช่
ก็มีแค่ในการเล่นละครใน part ละคร
ใช่
อืม
เล็กๆน้อยๆ
ยังหนักก็แฮร์รี่พอตเตอร์ใช่ไหม
แฮร์รี่พอตเตอร์แค่นั้นเองยังไม่ได้แบบ
อืม
ธีมหลักอ่ะ
ใช
อืม่ แล้วเรามั่นใจเลยว่าเพลงทุกเพลงในคอนเสิร์ตเราคัดแล้วคัดอีกนะ
อืม
มันก็จะเป็นคอนเซปต์เดียวกันหมด
ใช่
ใช่มันมีตอนเจาะจงไป
ใช่ครับ
นั่นคือความพิเศษของเราครับผม
ครับ
แขกรับเชิญล่ะคะ
ขอโทษค่ะ
แขกรับเชิญ
อ่า
เราขอเก็บไว้ค่ะ
อุบไว้ก่อน
ปุ๊บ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 
เดี๋ยวเจอกันในคอนเสิร์ตเลยทีเดียว
แต่สิ่งที่เราบอกได้เลยคือได้เต็มที่กับพวกเราสี่คนแน่นอน
ใช
ครับ
่
ไม่ต้องกังวล เราซ้อมหนักแน่นอน
ครับผม
ถูกต้อง
ครับ
เราร้องจำเนื้อเพลงเยอะแน่นอน
ครับ
เราทำเต็มที่
ใช่ อีก 2 เดือนเล่นนี่เราเต้นแล้วนะ
เนี่ยเห็นไหมเราจะรู้แล้วถึงความหนักหน่วงจริงๆเพราะว่า inner แบบมาแน่น
ใช่ inner แรงมากทะลุมาก
งานนี้มากกว่ากี่เพลงคะ20 30 เพลงเลยอ๋อ
20 up อยู่แล้ว
ครับ
20 up นี่ยังไม่รวม
อืม
20 up ไม่รวมละคร
ละครนะครับละครนี่เกือบครึ่งชั่วโมงนะครับผม
เอาเสื่อไปปูได้เลยนะครับวันนู้น
คอนเสิร์ตยาวยาวมาก
ครับ ครับผม
อืม
ฝากติดตามด้วยเนาะครับ
อืมเนี่ย
เราบอกเยอะไปแล้ว
อุ้ยห้ามบอกนะพอแล้ว
หรอ
พอแล้ว
เนี่ยเขาเม้นมาเต็มเลยค่ะว่าร้องเพลงสักทีสิอยากฟังแล้วเป็นการวอร์มอะไร
ว่า เอาเพลงของเราใช่ไหมอยากฟังแบบ sample ได้
อ่ะเพลงเราเพลงเรา
เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึง
อ่ะ
ตั้ง
ได้
ตีคีตั้ง
คีย์ให้ถูกด้วยเมื่อกี้
ครับอยากกูจะร้องมาสามคนสามคีย์
มา เหมื
เหมือน
อนคนละทาง
อืม
โอเคป่ะ
เออ one two three
เหมือนคนละทาง แต่สุดท้ายได้มาบรรจบ ที่จุดนัดพบที่เราตามหามันเนิ่นนาน สร้างเธอและฉันเป็นคำว่าเรา ขอบคุณที่ทำให้วันนี้ คนคนนี้โชคดีแค่ไหน ที่ฉันได้มีเธอ
ครับประมาณ
ขอบคุณค่
ครับครั
นี้อ
ะ
บ
ยากฟังเต็มๆไปโหลดนะครับ
ดอกจัน1235009แล้วกดโทรออกครับ
ครับ
ขอถามเพิ่มนิดนึงตอนนี้เหมือนเห็นโดมมารับละครมากขึ้น
อ่าใช่ไม่จริงๆก็คือเป็นละครเรื่องแรกครับก็ก่อนหน้านี้เคยทำซิทคอมมาแต่ว่าอันนี้คือเป็นละครยาวเรื่องแรกเลยนะครับก็คือเงาอโศก
ค่ะ
อืม
ซึ่งจริงๆถ่ายไปแล้วตั้งแต่เมื่อปลายปีที่แล้วแล้วก็
อืม
เพิ่งได้เลิก on air นี่แหละล่าสุดก็เพิ่ง
อ่าฮะ
on air ไปประมาณ5-6ตอนอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่เราได้ลองทำดูแล้วรู้สึกสนุกกับมันมากครับ
ค่ะ
อืมต่อไปนี้ก็จะแบบเห็นโดมทางด้านละครเรื่อยๆเลยไหม
อุ้ยไม่รู้เขาจ้างต่อหรือเปล่า
เฮ้ย
ก็ถ้าเกิดสนใจนะครับเรียกน้องได้ใช้บริการน้อง
ก็ถ้าเนี่ย เออ
เออ
ได้นะครับไปได้หมดทุกเรื่องพี่ลงพี่เหลียดละครเศร้าดราม่าไปหมด
ดีมาก
นี่ล่าสุดเตะบอลโชว์อยู่ที่ยานะปังไม่แพ้
ทำได้ ไม่ใช่ <laughs> วาดรูปอย่างเดียววาดรูป
พี่แก้มเหนื่อยมากจริง
พี่เหนื่อยพี่บอกเลยว่าคือวันนี้ต้องบอกก่อนที่อาจจะมีความเบลอเกิดขึ้นเพราะว่า ได้นอนไหมวันเนี้ย
นอนน้อย
ชั่วโมงเดียวเองชั่วโมงครึ่ง
แต่พี่แก้มก็พูดรู้เรื่องอยู่นะเนี่ยหลังๆเนี่ยรู้เรื่อง
รู้เรื่องใช่ไหม
ถือว่ารู้เรื่องถือว่ารู้เรื่อง
อยู่
เพราะว่าพี่กินชาดำเย็น
แต่ ช่วงเช้าอยากให้ทุกคนได้เห็นตาพี่แก้ม
<laughs> ชอบที่บอก ลอยลอยมากลอยเป็น
ลอยละล่องแต่ตอนนี้นั่งตามมาแล้ว
เฮ้ยเราได้นอน
ลูกโป่ง
เมื่อเช้าอ่ะตี 3:30เราเพิ่งเสร็จงาน
เอ อ ครับผมโอ
อืม
ถ่ายถ่ายรายการ
เค
Stage Fighter ค่ะ
เอาฝากรายการเลยสิถ้า
อืม
เออใช่เนี่ยไม่หรอกจะพูดเข้าตรงนี้เพราะว่า
ขนาดนี้แล้วอะ ขายของ
ฝาก
เออนาง
เอ
รายการ
ก็แบบโยงเข้า
อ
Stage Fighter นะคะแก้มก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ได้รับ หน้าที่ที่สำคัญมากๆคือการเป็น commentator แล้วก็ อยากฝากให้ติดตามดูว่า มันสนุกจริงๆแล้วก็มันเป็นอีกรูปแบบหนึ่งของการประกวดร้องเพลงเลยนะคะยังไงฝากด้วยแล้วกันสำหรับ Stage Fighter นะคะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ <laughs> ที่ฉัน
อ่ะ
เนี่ยเห็นไหม
เอ๊ะมีวันเสาร์ฉายไหมไม่ฉาย
ความประมวลอะความประมวลมันจะ
ไม่ใช
อาทิตย์ไม่ฉาย่เนาะโอเคจันทร์ถึงศุกร์โอเค
จันทร์ถึงศุกร์
ทุ่มหนึ่งทางช่อง
ทุ่มหนึ่ง
GMM 25 ค่ะ
โอเค
โอเค
คนบอกว่าแก้มสวยขึ้นมาก
อืม
อืม
ถ้าตอบแบบ
สวยขึ้นเรื่อย
ตอบแบบหน้าสื่อตอบแบบหน้าสื่อ
น่าสื่อน่าสื่อ
หน้าสื่อ
ขอบคุณค่ะ
ตอบแบบหน้าสื่อแล้วตอบยังไง
เออ
ขอบคุณมากจริงก็
เออ
ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันเรื่องนั้น
เออ
นี่น่าสื่อใช่ไหมฉันพูดอย่างนี้ใช่ไหมปกติฉันพูดยังไง
เออ หน้าสื่อต้องเป็นต้องอย่างนี้ก็แค่ดื่มน้ำเยอะๆนะคะพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ทานผลไม้อะค่ะแค่นั้นพอ
<laughs> แล้วก็นอนวันละ8 ชั่วโมง นอนวันละ8 ชั่วโมงใช่
เดี๋ยวนี้ตั้มไป
<laughs> ใช่ไหมดูหน้าสื่อ
ไม่น่าสื่อไม่น่าสื่อพี่ไม่เคยตอบอย่างนี้
แต่จริงๆออกละตอนนี้ตอบไง
น่าสื่อพี่จะตอบอย่างนี้ อันนี้มันพูดยากจริงมันเป็นเรื่องที่ไม่สามารถห้ามกันได้
ไม่มีการทำตัวใดๆตรงนี้
ใช่ใช่
ไม่หรอกเรา <laughs> เนี่ยเห็นไหมนี่คือ
อ่าได้
อันนี้หน้าสื่อของเราจะเป็นมุมมองแบบนี้จริงๆแล้วก็คือเราออกกำลังกาย
แต่จริงๆยังไง
อืม
ดูแลตัวเอง เราอยากให้มันดูดีเราก็ต้องทำตัวเองให้ดูดีมีความสุขมาจากข้างในด้วย
เออสวยจากข้างใน
ถ้าข้างนอกนะใคร happy กับการที่ แต่งหน้าหรืออะไรต่างๆเงี้ยมันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ช่วยเราได
อืม ก็คือเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเอง้ทำนั่นแหละ ถ้าเกิดคุณมั่นใจ
อ่า
คุณไม่ได้สวมใส่แค่เสื้อผ้าแต่คุณสวมใส่ความมั่นใจเข้าไปด้วย
นี่
ๆอืม
ทุกวันนี้มั่นใจสินะ
โดม Dream ค่ะ
มั่นใจใส่อะไรก็ใส่ยกเว้นถ้าเกิดตั้มพูดมากพี่จะไม่มั่นใจแล้ว
โดมไม่ใช่แค่
ใช่ไหมพี่แก้มก็โดนใช่ไหม
พี่ก็เป็น พี่โดนตลอด
ไม่เป็นไรพี่แก้ม
เอ้าทางเราอยู่คนเดียว
จาก จากตั้มกับโดมไม่ค่อยเท่าไหร่
อืม
วู้
ใคร
ทุกคนก็รู้ดี
กันเหรอ ใส่นั้นใส่กัด
อืมนี่ไม่มาก็ยังโดนนะ
ถามตั้มบ้างค่ะช่วงเดือนก่อนหน้าที่ผ่านมามีคนแบบแซวเยอะมากว่าไปมีลูกมี
ทางเราต้องบอกตรงนี้นะครับ ยังไม่มี นะครับยังไม่มีอย่าว่าแต่ลูกเลยครับผมภรรยาก็ยังไม่มีครับผม
ดู
ไม่มีให้ทิ้งอะไรยังไงไม่มีตามข่าวนะครับผม
คนละ
คนละตั้ม
เออ
ผมตั้มเดอะสตาร์9 ครับผม
บอกไปเลยแถลงไปเลย
ตั้มวราบุตรนะครับผม
คนดีคนเดิม
คอมเมนต์ที่เข้ามาตักเตือนของผมทั้งหลายขอบคุณตรงนี้ด้วยนะครับในความที่บอกว่าตั้มใช้สตินิดนึงนะครับอันนี้เราเลยตกใจว่าเอ๊ะทางเราต้องใช้หรือว่าทางไหนต้องใช้ นะฮะ
เขาสับสนเขา
อ่ะเข้าใจน้อง
สับสน
สับสน
คือเขาอาจจะไม่ได้แบบติดตามทุกๆซีซั่น
เออเขาก็เห็นว่าตั้มเขาก็เฮโลเข้ามาด่าด้วย
เขาเห็นว่าคือเขาเห็นว่าตั้มเนี้ยเห็นหน้าจอบ่อย
เออ
ตั้มเฮ้ยตั้มอยู่ในสีโพธิ์ดำตั้ม อะไรอย่างนี้หรือเปล่าเขาเลยจำตั้มได
เออ
ครับแต่ขอบคุ้ณนะที่แบบว่ายังนึกถึงกัน <laughs> ยังมีคนพูด
อ่ะ ก็ชี้แจงกันไปแล้วนะคะตรง
ครับขอบนี่พา
เออ
นี้
เราดังไปด้วยเลยนะดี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 แฮชแท็กตั้มเดอะสตาร์เอ้าดังเฉยเลยงงเหมือนกัน
ดี
ฮะ
โอเคให้ฝากผลงาน
ย้ำผลงานละกันอีกที
อ่ะ
ครับผมตั้งแต่เพลงนะครับซิงเกิลเรานะครับก็อย่าลืมไป
ดาวน์โหลด
ฟังนะครับแล้วก็ดาวน์โหลดกันได้นะครับที่เรา1 2 3 5 0 0 9กดโทรออกหรือว่า iTunes แล้วก็ KKBOX ครับ
ค่ะแล้วก็รายการนะคะสี่โพธิ์ดำการละครอย่างที่บอกไปเลย2
ครับ
ทุ่มตรงทางช่องวันวันจันทร์นะคะ3 ตุลานี้เทปแรกจะเริ่ม on air แล้วนะคะฝากให้กำลังใจพวกเราอย่างเต็มที่เพราะพวกเราทำงานเต็มที่มากๆจริงๆค่ะ
ครับผมและอีกสิ่งหนึ่งครับผมเป็นที่เรา อยากให้ทุกคนมาดูนั่นก็คือคอนเสิร์ตครั้งยิ่งใหญ่ของเรานะครับผมกับคอนเสิร์ต4โพธิ์ดำตอน Black Magic มนต์ดำปิดปีนะฮะ
Black Magic
19-20 พฤศจิกายนนี้เจอกันครับที่ GMM Live House ชั้น 8 ศูนย์การค้า Central World นะครับผมแล้วก็พรุ่งนี้
จองบัตรวันแรก
ขายบัตรกันแล้วนะครับผมมาดูกันเยอะๆต้องบอกเลยนะวันนี้เขามี presale
พี่เซล
บัตรหายไปใจหายอยู่
จริง
คนเข้าไป
เพราะฉะนั้น
ปะเนี่ย
ซื้อใช่
เราต้องรีบกันนิดนึง
เฮ้ย ทำไมอ่ะ
ก็มีแบบมีคนเข้าไปจองก่อนไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้นะไม่ได้เลยนะ
พอเขามีการ presale เกิดขึ้นอย่าง
ต้องรีบสิครับ
เพราะว่า
นี้
งานดี
เออว่าไม่ได้คุณต้อง
รีบแล้วกันรีบไปซื้อกัน
รีบกดบัตรรีบกดบัตรเลยพรุ่งนี้
ครับผมและหรือว่าถ้าเกิดจะติดตามข่าวสารอะไรของพวกเราอย่างเงี้ยถ้าอยากรู้ความคืบหน้าก็ติดตาม Exact Music แล้วกันจะได้รู้แบบความ
อัปเดตตลอด
หรือว่า
อัปเดตกันตลอด
เวลา
One HD
ช่อง 31
ด้วย 31 ของเรา
ใช่แล้วก็รวมไปถึง Instagram ของพวกเรานะคะ Twitter หรืออะไรต่างๆที่โซเชียลเน็ตเวิร์กตอนนี้ทุกคนใช้
ครับ เราคอยอัปเดตกันอยู่
ใช่ค่ะ
ใช่
ครับ
ครับผม
โอเคค่ะวันนี้นะคะขอบคุณทุกคนมากค่ะ
ขอบคุณครับครับ
ขอบคุณมากค่ะ